สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้นะคะเด็กจิ๋วจะมารีวิว นี่ค่ะเป็นสลามเป่าค่ะ
รับเปล่าเลยครับ
สลามเป่า
สไลม์ <laughs> เขาเรียกว่าสไลม์ลูกโป่งค่ะ มันจะเป็นสไลม์ที่เขามีมาให้เราผสมอยู่ในนี้เป็นของญี่ปุ่นเป็นเหมือนสำเร็จรูป
เขามีหลอดมาให้ด้วยค่ะ
แล้วก็จะมีหลอดมาให้แล้วมันเป่าลูกโป่งได้ อันนี้คือทาง seiyashop ส่งมาให้น้องพิมเล่น ตอนแรกๆน้องพิมที่ยังเล็กกว่านี้เมื่อประมาณปีที่แล้วนะคะเขามีส่งมาแต่คุณแม่ไม่ได้ให้ลงเล่นเพราะว่ายังเล็กอยู่จะกลัวเรื่องว่าเดี๋ยวเขายังควบคุมการเป่าไม่ได้แล้วเดี๋ยวเกิดดูดเข้าไปเป็นอันตรายหรือเปล่าแต่อันเนี้ยเขาบอกว่าคือห้ามกินแหละแต่ว่าเด็กเนี่ยเล่นได้ภายใต้การดูแลของผู้ใหญ่น้องๆจะเล่นเนี่ยควรจะเลือกสไลม์ที่มันปลอดปลอดภัยอ่ะแบบเนี้ยที่คือของญี่ปุ่นเขาการันตีว่าของเขาปลอดภัยนะมันจะมีบางร้านขายแต่ไม่ใช่แบบไปซื้อมาทำเองพวกกิน
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 การันตีคืออะไรอะ
อะไรคะ การันตีคืออะไรรับประกันคือรับประกัน
ไม่ใช่เวลาเด็กดื้อกะลันก็มาตีเด็กอันนี้คืออะไรแคมูลเนี่ยฮาโตริเนี่ยค่ะงงมากค่ะ
อืม ฮาโตริเหรอ อันนี้ก็เหมือนสไลม์เป่าเหมือนกันแต่มัน glow in the dark ค่ะ ก็คือถ้าปิดไฟแล้วมันจะเป็นแบบเรืองแสงเออ
ปิดไฟเลยค่ะ
glow in the dark เรืองแสง
เดี๋ยวลองปิดไฟนะคะ
อันนี้ปิดยังไงก็ไม่ได้ลูกเพราะว่าสว่างตอนไม่ต้องกลางวันแสงสว่างถ้าเกิด
ได้เดี๋ยวไปถ่ายแบบในในห้องโฮมก็ได้
อ่า อ่าตอนเป่าโชว์อาจจะเดินไปที่ห้องโฮมห้องโฮมมันมืดตึ๊ดตื้อค่ะ
แคมูเป็นหน้าที่คนผสมเด็กจิ๋วเด็กจิ๋วอาจจะลองเป่าทุกอัน
อ่าได้ช่วยกันทำแล้วกันเนาะแล้วก็มีคู่มือวิธีการทำมาอุ้ยตายแล้วเป็นภาษาญี่ปุ่น
นี่ เขาให้ผสม
เขาบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอ่านก่อนนะคะ
เขาให้ผสมค่ะ
โอ้ my god แล้วค่ะเพราะว่ามัน
เป็นภาษาญี่ปุ่นค่ะ
เป็นภาษาญี่ปุ่นค่ะ
โอ้ my god แล้วค่ะมันเป็นภาษาญี่ปุ่น
อื ม เหมือนว่าเราจะต้องใส่มันมีซองสีอะไรบ้างคะลูกแบบใสกับแบบสีเขาให้เอาแบบใสเนี่ยใส่ลงไปก่อนในกระป๋องแล้วก็เอาแบบสีเนี่ยใส่ลงไปปิดฝาแล้วก็เขย่าเขย่าเขย่าจนมันเหมือนกับเป็นก้อนจากเหลวๆเนี่ยกลายเป็นก้อนพอเป็นก้อนปุ๊บก็หยิบออกมาได้ก็จะกลายเป็นสไลม์พอเป็นสไลม์ปุ๊บก็เอาเขาไม่เห็นมีถาดมาให้เลยอ่ะในรูปเขามีเป็นถาดอ่ะเขาให้เราเอาวางในถาดอะไรแล้วก็กดกดให้มันแบนๆนิดนึง
เขาหมายถึงอันนี้หรือเปล่าคะ
สมมติอันนี้กดกดให้แบนเอาหลอดเอาหลอดวางแล้วก็พับครึ่งแล้วก็เป่าปูดอย่างนี้ค่ะอ่ะวิธีการนะคะอ่ะเริ่มเอาวาง
เอางี้เด็กแคมูลตัดส่งให้เด็กจิ๋วเด็กจิ๋วผสมแล้วเด็กจิ๋วเป่าทุกอันเลยค่ะ
ได้ค่ะพอเทเสร็จแล้วส่งซองคืนให้แม่นะคะเพราะมันจะเป็นกาวแม่ว่าอันนี้มันก็น่าจะเป็นกาวน้ำใสไหมคะป๊าป๊าน่าจะเหมือนกาวน้ำใสนะคะอ่ะเทเลยค่ะเทให้หมดลูกอันนี้ก็เปรียบเสมือนน้ำยาทำสไลม์นั่นเองเนาะคุณแม่ว่านะคะอ่ะทิ้งค่ะ ห้ามเข้าปากเล่นเสร็จล้างมือโอเคไหมคะเด็ก
ไหนคือน้ำยาสลามนะ
ๆอันใสๆเมื่อกี้ค่ะ
อ้าวแม่บอกเป็นกาวเท่าไหร่กัน
อ๋อเออใช่คือไม่รู้อะค่ะว่าไหนคือไหนเพราะว่าตอนแรกนึกว่าเป็นกาวแต่ปรากฏว่ามันเหลวเป๋ว มันไม่เหมือนกาวอะค่ะอันนี้อันนี้เหลวอันนี้
ลองอันนี้ดู
อันนี้น่าจะเป็นกาวมากกว่า
เป็นยังไง ไหนดิ อันนี้เอออันนี้เหมือนกาวมากกว่ามันดูข้นใช่ไหมคะลูกอันแรกดูใสแต่อันนี้ก็ดูไม่ไม่ข้นมาก
อันนี้สีเหลืองเหรอคะ
สรุปว่าไม่รู้ค่ะใช่ อันไหนคืออะไรไม่รู้เพราะว่าอ่านไม่ออก อืมปิดฝาเลยค่ะน้องพิมพ์
ปิดฝาแล้วเขย่าเหรอ
ใช่ปิดให้แน่นนะคะเพราะไม่งั้นถ้าเขย่าก็จะหกลูก แน่นไหมดังกรึบไหมกรึบไหมคะ
แน่นนะคะ
อุ้ย
แค่บุญทำละ
กดเลย ยุบ ช่วยยุบเดี๋ยวก่อนนะคะรู้ละเอาทิชชู่มามาพันไว้ก่อนค่ะ
เฮ้ยแคมูลของญี่ปุ่นเขาน่าจะออกแบบมา
เออทำไมมันรั่วก็ไม่รู้อะอ่ะ นี่อ่ะจับแล้วเขย่าค่ะ หกมาเลยค่ะ เข้ากันยังคะก่อนอ๋อให้เขย่าหกสิบทีหรือหกสิบอะไรไม่รู้มันมีเลขหกสิบในขั้นตอนการเขย่าอ่ะ
โหหกสิบชั่วโมงอะตายสิแคมูล
ฮะ
หกสิบชั่วโมงอะ
ไม่ใช่หกหกสิบทีแหละเพราะหกสิบนาทีก็เยอะไป
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หกสิบ เป็นหรือยังคะ
อ่ะนี่ไงเริ่มเป็นก้อนแล้วใช่ไหมคะ
อ๋อ
เด็กจิ๋วขอ
อ่ะเดี๋ยวแม่ก่อนไหม อ่าอย่างนี้อ่ะ
เด็กจิ๋วอยากนวด
นวด
นวดนวด
อืม
ไม่เห็นติดเลยค่ะมือเด็กจิ๋ว
อ่าไม่ติดแล้วก็เอามาวางตรงนี้ วางในฝาแล้วเดี๋ยวจะเป่าแล้วค่ะสาธิตวิธีการเป่าดู อ่าทำให้มันแบนๆแบนๆใช่แล้วแล้วเอาหลอดด้านที่จะเป่าวาง อ่าแล้วก็ประคองมันขึ้นมาค่ะอย่าไปจับโดนปลายหลอดที่จะเป่านะคะ อืมโอเค อ่าเสร็จแล้วก็เป่าค่ะ เป่าพูด เห็นไหมคะมันแตก
แตกอะ
ฉะนั้นเวลาเล่นเนี่ยผู้ใหญ่ดูแลนะคะให้เด็กเล่นเองไม่ได้เพราะเด็กเขาจะแบบปะปนเนี่ยแล้วเดี๋ยว คือถึงแม้จะบอกปลอดภัยคุณแม่ก็ไม่ไว้ใจยังไงก็น่าจะเป็นสารเคมีเนาะ เออ เอออย่าแรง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 เดี๋ยวมันแตกเอาเลยเอาอีกอีก อุ้ย อืมโอเคสนุกไหม
อ่ะอีกอันหนึ่ง
อ่ะถือไว้ถือไว้อย่าไปโดนปลายด้านโน้นนะอ่ะลองอันไหนคะ
เหมือนกันเอาฮาโตริดีกว่าค่ะ
เอาฮาโตริก่อนมะ
ฮาตลิก
ฮาโตริเขาไม่มีกระป๋องมาให้ค่ะคุณ
อ้าว
ต้องเอาป๋องนี่ใช้ค่ะ
งั้นยืมกระป๋องของ สีแดงมาก่อนสีฟ้ามาก่อนนะคะ
นี่
อ๋อฮาโตริก็มีถุงมาให้ป๊า
เอาเป็นถุงเขย่า
ก็เป็นแบบใส่ถุงไม่ได้ใส่กระป๋องตอนแรกเราจะ
เอาเป็นผงด้วยเหรอเป็นผง
นี่ไงเขาบอกว่าหนึ่งให้เท ให้เทอันไหนคะ อันไหนก่อนไม่รู้นะ เขาไม่ได้บอกอ่ะเดี๋ยว อ่านกันก็คือให้เทลงไปในถุงซิปล็อกอันนี้ แล้วก็เอามาบี้บี้บี้สิบหกสิบทีอีกแล้วมีเลขหกสิบอีกแล้วค่ะเสร็จแล้วออกมามันก็จะเป็นสลามเสร็จแล้วก็เอามาทำแปะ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 แล้วเป่าได้เหมือนกันหลักการเดียวกันเพียงแต่ไม่ใช่เขย่าใช้ถุงพลาสติกแล้วก็บี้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 อย่างนี้ค่ะ อ่า
บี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 
หกสิบทีเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมทำไมคะอ๋อจะไปมุดดูใต้โต๊ะนี่ยังไงก็ไม่มีทางเห็นมันโกลเพราะว่าตอนนี้เป็นตอนกลางวันบ้านเราสว่างโล่เลยค่ะต้องเข้าไปในห้องโฮมเนาะ
บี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  ห้าเก้าหกสิบ
อ่าน่าจะได้แล้วค่ะหน้าตาเป็นก้อนแล้วค่ะป๊าป๊าเดี๋ยวเอาออกมาดูนะคะ แต่เหมือนยังมีฟองฟอดๆอยู่เลยอะ ฟองฟอดคุณแม่คุณแม่เป็นหน่วยกล้าตายหยิบออกมาก่อน
หน่วยก็ตาย
ยังมีฟองอยู่เลยมันก็คงทำมาจาก ไม่มีกลิ่นพวกแบบกรี
ที่ละเอียดค่ะ
เออคิเรอิอะไรอย่างงี้ป่ะคิเรอิญี่ปุ่นนะ คุณแม่เอาออกมานวด
อย่าเสี่ยงเลย
นี่ไงอุ้ย
เชื่ออีจริงด้วย
มัน มันแปลกมากเลยเนื้อสัมผัสน้องพิมลองดูสิคะ
เออ
มันดูไม่ยืดหยุ่นนะคะแต่ว่ามันน่าจะเป่าได้อ่ะลองเป่าดูเลยไหมคะมา วาย อ่า อ่ะ ค่อยๆลูกแม่ว่าอย่าต้องเป่าแรงเป่าแรงเดี๋ยวมัน เอออุ้ยอ่ะไป glow in the dark ในห้องโฮมกันไป อ่ะพิมพ์
คะ
นี่ไงโปรแล้วค่ะ
เห็นไหมคะป๊าป๊าเห็นไหมคะนี่
เห็นค่ะ
glow in the dark แล้วนี่
ขอเป่าหน่อยค่ะ
อ่ะน้องพิมพ์อยู่ไหนอะคะ
ทีนี้ค่ะ
หลอดอยู่นี่เห็นไหมคะแป๊บนึงแป๊บนึง
พอบอกเป่าเลยน้ำพิมพ์จะเป่านะคะ
อ่ะเป่าค่ะ เห็นไหมคะ โอ
อ๋อพ้อมันป่องขึ้นมามันไม่เห็นโกลค่ะ
ย มันไม่ค่อยเพราะว่ามันจาง
ใช่
ว้าวเอาใหม่ค่ะลูกแม่ปิด
นี่เป่าไม่ดีอะค่ะมัน
อันที่ไม่ glow in the dark เป่าดีกว่าอันนี้มันเหมือนมันเป่าดีทีแรกที่เราลองที่ห้องครัวใช่ไหมตอนนี้รู้สึกพอมันนวดไปนวดมาเนื้อมันเริ่มแบบ เขาเรียกว่าอะไรคะมันมันไม่ค่อยยืดหยุ่นเท่าไหร่อะค่ะ เออได้ประมาณนี้แค่นั้นมันแตกง่ายมาก
บ๊ายบายลาไปกินนะคะอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์บ๊ายบาย
นี่น้องพิมพ์
ไหนอ่ะ
นี่ไงเห็นไหมคะ
ไม่เห็นค่ะ
อ่ะป๊าป๊าไม่เห็นเหรออ่ะเดินไปใกล้ๆไหม